โอเค สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในช่วงก่อนอัปเดตนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะพ่อ
ครับ
โดยที่บอกเลยคำเดียวว่าหลังอัปเดตมาเนี่ย ดวงซวยมากเลย รอบที่แล้วนะครับ คือก็ผมลืมอัดนะ ตอนที่ไปได้ต้น Ember Lily แล้วก็อะไรตอนอื่นๆมากมายนะ ส่วนก็มีคลิปย้อนหลังเพียบเลย <laughs> ก็เดี๋ยวทยอยทยอยทยอยลงนะ ทุกคนก็อาจจะเห็นคลิปมันแบบเก่าๆนิดนึงก็แต่ไม่เป็นไร มีคลิปให้ดูเยอะใช่ไหมพ่อ อืม โอเคดีแล้วนะครับ อืม ขอซื้อแครอทไว้ ไม่รู้เหมือนกันอะมีเมล็ดอะไรผมซื้อหมดก่อนแล้วกัน เผื่อมันต้องใช้นะ เพราะอัปเดตถัดมาเนี่ยเป็นอัปเดต summer นะทุกคน โอเค บอกได้คำเดียวว่า ตอนนี้ต้นไอ้ต้นมาใหม่ที่ถือว่าดีใช่ไหมครับ ก็คือเนกาทอนใช่ไหมพ่อ
อือฮึ
เออเนกาทอนอะดีมากเลย นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่คือข่าวดีมาก ผมได้ต้น sugar apple หรือว่าน้อยหน่ามาแล้วนะ จากการที่ขายเมื่อกี้ยี่สิบห้าล้าน ไม่รู้หรอกว่าพ่อผมทันหรือเปล่า
ทัน
ทัน <laughs> เฮ้ยนึกว่าไม่ทันละ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่ทันคืออะไรรู้ไหม ทันตะวัน จะไปแล้ว อืมอืมอืมคิดว่าน่าจะไปแล้ว อัปเดตนี้นะ คิดว่านะ
เหรอ
อืม ไม่รู้ดิ เป็นอัปเดต summer มันอาจจะมาแทนที่ เออเหล่าผึ้งก็ได้ หรือเหล่าผึ้งอาจจะไปอยู่ตรงอื่นแทน หรือก็อยู่จุดเดิม เอ้ย master ขายพ่อ มันจะมีคำขึ้นบอก เดี๋ยวภูมิบังคับพ่อมา โอ้โห ให้พ่อมาอยู่เซิร์ฟเดียวกับภูมิ เราก็ทำการซื้อไปนะทุกคน นี่ master ขายจริงด้วยนะทุกคน เมื่อกี้เขาขายไปหนึ่งอัน แบบหวานเจี๊ยบเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือสิ่งสำคัญเลย ภูมิได้ต้นลูมิล่าแล้วนะทุกคน นี่เป็นไง โอ้โห ติดสีฟ้าด้วย แสงสีเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน
ดิสโก้อะ
ไม่ มันติดเอเลี่ยน
อืม
เอเลี่ยนของดี
ยุทธพ่อไม่ทันแต่ว่าไอ้เจ้าโคโคนัทอะทัน
เอเลี่ยนนี่ไม่รู้นะว่าคนเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงร้อยนะ เพราะลองขายดูแล้ว ขายถูกมาก ที่แพงซะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Shockwave กับพังฝั่งของ Frozen นะทุกคนที่แพงมาก แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ใหม่นะ เป็นอีเวนต์ที่แบบ คือดีกว่าทางฝั่งของเออ Frozen คือมันพืชมันจะโตเร็วขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพูดถูกไหมพ่อ ซึ่งดีมากนะ แล้วก็ยังมีโอกาสติดสถานะใหม่ ซึ่งคิดว่าก็น่าจะแพงๆพอกับพ่อจำไอ้ที่มันกระโดดสูงๆได้ไหม
อือฮึ
นั่นแหละ ส่วนตอนนี้นะครับ ส่วนผมก็ยังรกเหมือนเดิมนะ โทษทีทุกคนพยายามปรับเปลี่ยนอยู่ แต่ค่อนข้างที่จะยากนะทุกคน คือตอนนี้ภูมิลบเป็นทางฝั่งของต้น coconut กับต้น ต้นอะไรนะ ไอ้เจ้าต้นแคนตัสออกไปหมดแล้ว เหลือแคนตัสไว้ต้นเดียวเอาไว้แบบทำของทำนู่นทำนี่นะ ใช่ไหมพ่อ เพราะไอ้ต้นใหม่เนี่ยมันต้องใช้แคนตัสสำคัญมาก
ครับ
แล้วคือที่ผ่านๆมาผมไม่ได้ซื้อไว้เลย ผมก็เลยมาซื้อพวกแครอทหรือของกากๆที่แบบภูมิไม่ค่อยมีอ่ะ ซื้อตุนไว้จะได้แบบ อืม แต่อย่างน้อยอ่ะที่ภูมิมีเมล็ดพวกแคนตัสได้อ่ะ เพราะน้องหมาขุดได้เลยนะ ส่วนตรงเนี้ยที่มันใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกคนไม่ต้องแปลกใจอะไรมาก ผมใช้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ Master Master มีโอกาสทำให้ติดเป็นสีทองกับใหญ่ขึ้น rainbow อันนี้มันมันไม่สามารถอันนี้ดูได้นะทุกคน อุ้ย ได้ Crafter Seed Pack ทุกคน อืม It's getting so close อืม มันกำลังจะปิดอะไรสักอย่างหนึ่งได้แหละทุกคน ผมก็แปลแปลแบบอันนี้หน่อยนะทุกคน อาจจะแปลไม่ได้ดี เลิศอะไรก็ อืม ขอโทษด้วย ว้าวดิโก้นะทุกคนดิโก้ เอ้ยภูมิเริ่มอันนี้ ไหนๆก็แหละ ดูเลย สิบห้านาที โอ้โอ้โบ นี่ครับเลย โดยเดี๋ยวผมนั่นก็จะมาเปิดกันนะคะ Crafter Seed Pack บอกเลยว่า Crafter Seed Pack เนี่ยเป็น Seed Pack ที่ภูมิดวงดีมากที่สุดแล้วพอสุ่มไปใช่ไหม ได้ทุกอันเลย ยกเว้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทุกมันจะทุกอัปเดตไม่ได้นะพี่ชาย เอ้ยโคคัสดีนะ เอาเอามาทำนู่นทำนี่ได้ไง ดีนะ ใช่ไหม เออ ถามใช่ไหม อืม ถามใครล่ะ ถามคนดูนะ บอกด้วยทุกคน โคคัส โคคัสใช่คุณหมอในวันพีซนะ เนี่ยโรเจอร์อ่ะ เออ ลูกเรือโรเจอร์ คุณหมอประจำไง เออ โยโยโย อันนี้ก็คือเพลงเก่ากลับมานะ ดิสโก้ที่เขาอะเอามา โยโย ตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าส่วนผมนี่มันอลังการมากมากเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้นะครับก็คือผมประมาณนี้เลยนะ อืม เดี๋ยวผมว่านะ อืม ถ้าทำการทำเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ ของเจ้า เอ่อใช้ใช้แค่หมา นะ ของเจ้ารหัสโคโคนัตตันเสร็จใช่ไหม แล้วก็อาจจะมาต่อกันโดยการแข่งกันก็ได้ใช่ไหม โดยเดี๋ยวผมทุกคนก็เตรียมดูไว้แล้วกันในชุมชุมชนนะเนาะพ่อ ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะทำทักคำถามอย่างเงี้ย เอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดโอ้เห็ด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 ขายสามต้น <laughs> โดยที่ผมอะจะถามคำถามก็น่าน่าจะประมาณนี้นะทุกคน คือผมอะจะถามทุกคนว่า ว่าทุกคนอะจะเอาให้แข่งอันไหน มีให้เลือกนะทุกคนก็คือแข่งตกแต่งกัน โดยใช้เป็นเอารหัสใหม่มาเริ่มเลย แล้วก็ตกแต่งมีเวลาให้เท่านี้เท่านี้กับแข่งกันเริ่มมาเลยประชันกันกี่วันก็แล้วแต่ใครมีตังค์เยอะกว่ากันชนะได้สิ่งนี้ไป โอเคไหมพ่อ อืม ประมาณนี้ ที่คิดว่าน่าจะเอามาทำนะครับทุกคน แล้วก็ตอนท้ายคลิปของแต่ละอันก็จะมีแจกตัวนู้นตัวนี้ด้วยนะ แต่ต้องใช้เวลาทำเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบ่งเป็น อี พี ไม่งั้นก็รวบครั้งเดียวเลยก็ได้ แต่คิดว่าน่าจะทำเป็น อี พี เพราะมันนาน ไม่นานหนึ่งวันหรอกทุกคน เพราะว่าเนื่องจากผมก็มีเวลาจำกัดในการเล่นนะ เพราะฉะนั้น อืม ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับก็บอกเลยคำเดียวว่า ผมก็ไม่รู้แหละว่าภูมิอะไปทำบาปทำกรรมอะไรมาจากไหนนะพ่อไอพีพรีเมียมอันเนี้ย
โกโก้แล้วก็พริก
รู้ครับเขาเขาอันนี้ให้ เอ้ยฟ้าผ่าโดยที่ผมอะสุ่มใน แอนตี้ บี เอ็ก นะครับบอกเลยคำเดียวว่ามันก็มีตัวให้เลือกสุ่มเยอะใช่ไหมแต่สิ่งที่เขาให้มาคือ วาร์ป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยทุกคน เนี่ย ค้างค้างทุกคนผมค้างอ่ะอือผมค้าง อือ เอาเป็นว่าทุกคนรู้กันนะครับว่ามันคือเจ้านี่ไอ้เจ้าห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ โอเค ค้างหนักมากเลยทุกคน ผมไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ค้างหนักมากอ่ะ ไม่น่าใช่ค้างจากอะไรนะทุกคนค้างหนักมากโอ้ยพี่ชายใจเย็นๆ ตอนนี้บอกเลยว่าของที่หายากที่สุดในสวนผมพ่อคิดว่าคืออะไรครับ
ไม่รู้สิ
ของพ่อก็มีสวนพ่อ มันก็คือ moon mango นั่นเอง
มีต้นหนึ่ง ต้นน้อย
เอ้ยมีติด shockwave frozen น่าขายอะ ผมว่าผมจะเก็บเอ่อ moon mango สักต้นหนึ่งนะครับเนี่ย เก็บไปละแต่ค้างไม่รู้จะเป็นยังไงเออ สภาพก็คือตามนี้นะทุกคน โอ้ยค้างยืนอยู่กับที่อ่ะ เก็บไม่ติดด้วย
ก็ออกไป เปลี่ยนเน็ตลองเปลี่ยนเน็ตได้จะหายค้างไหม
อืม ผมรู้แล้วผมรู้แล้วสาเหตุเกิดจากอะไรทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะหลุดแล้วอืม สองเจ็ดเจ็ดเชื่อมต่อสิครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั้นขอทำการไปเปลี่ยนเน็ตแล้วเดี๋ยวตัดเข้ามานะฟึบ โอเคนะทุกคนก็ล่าสุดก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้ามาของ อาร์ ไอ พี Tono ห้าหกศูนย์ศูนย์นะครับเนี่ยเพราะว่าเพื่อนผมเยอะมากเลยนะครับ อาจจะมีการเคลียร์เพื่อนไปบางส่วนนะทุกคน อืม เพื่อให้รองรับการนู่นนี่นั่นเบลอๆปาตะปีมอะไรก็ตามนะครับ โอเคเรากำลังกระโดดไปในอุกกาบาต อ้านี่ไงเป็นไงโอ้โหจีเนียจัด นี่ก็จะเป็นการ restock ครั้งท้ายนะครับเพราะเนื่องจากครั้งถัดมาเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะทุกคนคือหมดแล้วนะ สิ่งที่หาไม่ได้เออก็ไม่รู้เหมือนกันเก็บให้หมดเลย มีอะไรใส่ให้หมดใส่ให้ยั้งยั้ง This next stock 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 อุ้ยอุ้ย ว้าว honeysuckle ติดนะครับติดบัตร ติดโก้โอ้โอ้ อาจจะเห็นผมไอนิดนึงนะก็ไม่นิดหรอก ตะกแตนโอ้โยโยโย ตรง cosmetic นะครับ ก็มีการขยายนะ เพราะว่าเนื่องจากเอ่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่าเขาอะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางฝั่งของตรงเนี้ยเข้ามา ตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามา อีกอย่างเขาสลับที่กับเกียร์นะครับ เกียร์ shop คือ โอ้ย lag เหมือนเมื่อกี้ แต่ lag น้อยกว่า ก็ถือว่าดีแหละ อย่าไปโคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจอะไรก็ตามเบอตอนนี้นะคะว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า แต่ก่อนนะครับ มันไม่มีพวงองุ่นอะไรเต็มขนาดนี้เลยนะครับ ใช่แล้วครับ ผมนั้นไปทำการฟาร์มเมล็ดองุ่นมาแล้วก็เอามาปลูกกันนะครับ เห็นว่ามันสวยดี แล้วพอเอามาปลูกจริงก็สวยจริง ๆ เหมือนสวนคนอื่นเลย เอาจริงนะ ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าสวนผมอะเหมาะเอามาทำซ่อนแอบมากเลยพ่อว่าไหม
อือฮึ
แบบโอ้โห
ของพ่อก็รก
สภาพไม่ต่างกัน Say goodbye Sam goodbye Sam เอาง่ายๆนะ seed shop อันเนี้ยใช่ไหมทุกคนก็คือ มันขายแค่พวกผลไม้ที่มันแบบเป็นผลไม้ของ ผมว่ามันเป็นฤดูอะตอนเนี้ยที่เขาจะเพิ่มนะสำหรับตอนเนี้ยฝั่งเขานะ ประเทศเขาอะจะเป็นฤดูร้อน ส่วนฝั่งเราอะจะเป็นเข้าฤดูจะช่วงฤดูฝนอยู่นะ จะไปฤดูหนาวอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ
อือฮึ
นั่นแหละก็คือของเขาอะจะเป็นฤดูร้อนนะ ก็อย่าแปลกใจอะไรเลย อย่ามาถามผมด้วย ผมไม่ใช่คนอังกฤษนะไอ้ยผมไม่ใช่คนประเทศเดียวกับคุณอะไรนะ ผมลืมชื่ออะใครก็ไม่รู้อะเออคุณคุณคุณอ่าเออขอโทษครับ คุณคุณคุณเอ่อคุณเจ้าของเกมนี้ ที่ผมลืมชื่อคุณ <laughs> ผมว่านะอาจอาจจะไม่ถูกเอาออกก็ได้ร้านค้าผึ้งอะแต่กลายเป็นร้านค้าปกติอะจะถูกเอาออกแทน กลายเป็น summer shop และจะเอากลับมาอีกทีก็คือตอนอื่นเลย ว่าผมมีตังค์เออเยอะกว่าเพื่อนผมแล้ว เยอะกว่าหนึ่งคนนะ ระหว่างนี้เรามาสำรวจเออนี่นี่คือคนที่ผมมีตังค์เยอะกว่าเหรอ โอ้ดูสภาพสวนเขาขายหมดนี่ใช่ไหมครับ แพงกว่าของผม
อ่าแอมเบอร์ขายไป
อ๋อใช่ครับ เห็น restock อยู่ต้นถั่วเหมือนกัน
ก็แล้วก็ถั่ว
ถั่วครับ เอาเอา sugar apple
ก็โกโก้
โกโก้ เอาอีก เอาอีก
แล้วก็พริก
พริกเออเป็นไง เป็นไง
อ่าเห็ด
เอาเห็ดอีกอ้าวเป็นไง เป็นไงองุ่นองุ่นองุ่นอีก เป็นไง เป็นไง ดูทุกคนอู้เฮมัมทำไมม
แมงีโก้
mango อีก โอ้ dragon มา dragon fruit dragon fruit อ่ามา ให้หมด ให้หมด ให้หมดก่อน น่าจะปิดท้ายด้วย sugar apple cactus cactus เอออีกอีก cactus เนี่ยของดีนะ ระดับ mythic อะของดีสุดตอนเนี้ย coconut มาตืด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 
โคโคนัทมีเยอะไม่ต้อง
ember ขายซ้ำอีกมีสองเมล็ดแล้ว <laughs> นี่นะ โอ้โห coconut มา <laughs> กดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ผู้พัฒนา bamboo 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 โอ้โห bamboo มาสามสิบแท่งเลย ซื้อให้หมดเลยแล้วกัน bamboo ไหนๆก็จะไม่มาแล้วใช่ไหมครับ โอเค This what an โอ พี stock ใช่ครับ ซื้ออยู่ ตอนนี้ซื้ออยู่ ซื้อลิง อย่ามาซีเลงเดี๋ยวโดนสู้ลิงนะทุกคน นี่นะเป็นไงทุกคน เปิด
ซูก้าไม่มาแอปเปิลอ่ะไอไอน้อยหนา
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมาตอนแบบ
ให้ ให้อันเดียวเองเหรอ
อันเดียวมันน้อยไปครับพี่ชาย อีกอย่าง sugar apple มาแค่อัปเดตเดียวเองเหรอ มันจะมาแค่ลูกเดียวนะครับ ต่อมามาฟังเพลงดีเจกัน เสียดายอ่ะ มีมี sugar apple แค่ต้นเดียวเองอ่ะ ใช่ไหม เสียดายอ่ะทุกคนเออผมเสียดาย ที่ไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ Yes we hit ยี่สิบ M คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาต้องการ ยี่สิบ คนเล่นนะ
อันไหน
แบบยี่สิบล้านอะ
อันไหน อันนี้อันนี้อะไรองุ่นปะ
แครอทครับ sugar apple อันอันหน้าแครอท
อันหน้าใช่ไหม
ใช่
แล้วอันไหนองุ่นอันนี้อ่ะ
ใช่ ผมจะไปหาคุณจี โอ้ยดีเจดีเจโอ้ตอนนี้นะครับนะ เวลา ห้าสิบวินะ เหลือ ห้าสิบวิก็จะเตรียมอัปเดตแหละ เป็นอัปเดตใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน อ่ะยอมเสีย pollinate coconut อันใหญ่กันนะโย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 มิโยโยโอ้ดูครับดูครับ เวลาเวลาเป๊ะเลยนะ ถ้าตรงนี้ได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บก็จะเตรียมเขาดาวนะสิบวิใช่ไหมครับ อันนี้ยังไม่เขาดาวนะ เออ ไม่ดิเขาดาวก็คือตั้งแต่ตอนนู่นอะสองสามวันอะไรละ แต่เตรียมนับสิบวิไงใช่ไหม เตรียมพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งมา เหลือเวลาอีกสิบวิสุดท้ายหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ let's go The summer have ก่อนอุ้ยเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ อุ้ย crafting อ๋อ slash crafting มามาแซมบอกเออโอ้โอ้สกีบีดีโอเคเอ้ยมีแจนเดลยืนอยู่ตรงนั้น อ๋อ คุณแจนเดล Summer stock now available เฮ้ยแซมบอกไม่นะ ถ้างั้น out of stock กลับบ้าน <laughs> แซมบอกไม่อยู่แล้ว อุ้ย พักผ่อน พักผ่อน แซมพักผ่อน <laughs> ลุงแซม โอ้โห แบบลุงแซมโดนเกย์เยอะมากนะทุกคน ใครที่รู้ กลายเป็นกลายเป็นคุณคุณทอมเฮ้ย ทอม <laughs> ทอม ทอมสัน sugar มันยังอยู่ แต่ตอนเนี้ยแครอทก็ยังอยู่ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ อันนี้อยู่ มี green apple seed โน skibidi แอปเปิลหายทุกคนเอ้ย pineapple seed pineapple อุ้ยพ่อ pineapple ยังอยู่อ่ะ
อ้าวมีกล้วยมาเหรอ กล้วยปั่น กล้วย เก็บมา banana
กีวี what's in stock
กีวีคือเอียง
กีวีหนึ่งหมื่นเอง
เออ
mythic cauliflower เอาเลยกัน มีอะโวคาโดเฮ้ยอะโวคาโด <laughs> banana กีวี bell pepper อ๋อพริกในเม็กซิโกอ่ะ มี prickly pear ก็น่าจะเป็นลูกแพร ลูกแพรมีหนาม loquat seed ก็ไม่รู้เหมือนกัน feijoa อ๋อ เป็นแบบคล้ายๆอันนี้นะ อันนี้ feijoa seed คืออะไรไม่รู้ sugar apple หรือน้อยหน่าเอ่อ feijoa อืมเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ อันนี้คือผลไม้จากฤดูร้อนหมดเลยนะนะตอนนี้ แซมน่าเออคุณทอมหน้าตลกมากเลย โอเค โอเค one more sugar apple หวานเจี๊ยบครับ
ก็แอปเปิ้ล
sugar apple
ได้สองแล้ว
สองแล้วสองแล้ว ดีนะไม่ออกอะ oh my god อะไฟโจนี่น่าจะเป็นทางฝั่งของลูกแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นผลไม้อย่างเช่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย summer ผลมาใหม่หรือเปล่าอันเนี้ย
ใครแบกอะไรมาเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้เรื่องเลย
มีผลที่ติดกาลติกเยอะด้วยอ่ะพ่อ อืม น้องแมวก็มายืนหลับอะไรตรงนี้ ลองเก็บกาวชูมมา shockwave frozen กาวชูม
อันนี้มันกลายเป็นอะไรเหรอ
มันไม่รู้เหมือนกันดิครับ ต้องมี summer plant นะ ถึงจะอันนี้ได้ เราก็ไม่รู้นะว่า summer plant นี่มันคืออะไรอีหยัง ผมพยายามหาซัมไอผลไม้อะไรก็ตามที่มันเป็น summer fruit อยู่อะครับ แต่โทษทีสวนผมรกเกินไป <laughs> หาไม่เจอเนี่ยแหละทุกคน ถ้าเกิดทุกคนแบบสวนรกเท่าผมนะ ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละใช่ไหมครับ สวนรกเกินไป เขาจะมีบอกไหมอะว่าแบบนู่นแบบนี้บลาบลาปะตะปิมอย่างเงี้ย sugar apple ก็ทำการโตเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขอลองใช้ trowel ย้ายดู sugar apple อ่ะแล้วเอามาดูหน้าสวนนะ
ต้นใหญ่แค่ไหนอะ
อุ้ยใหญ่มาก แล้วก็ผลที่ออกอะใหญ่ด้วย อ๋อ พี่ชายจะให้ อืม ขอลบบัตรบานาน่าก่อน โอเค ผมว่าผมต้องเคลียร์พวกแบบ อันอ่าต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกต้น เอ่อ ต้นที่มันแบบไม่ใช่ เอ่อ บัตรบานาน่า บัตร บัตรบานาน่าเนี่ย เคลียร์ไปก่อน ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดอะไรอ่ะ ผมลองแปลภาษาไทยดู ทำให้คุณ นี่คือคุณ เอ้า นี่คือคุณ นี่คือคุณ เราไม่เข้าใจความหมายนะพวก คือเขาจะให้แหละ แต่ว่าให้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้นั่น นั่นมันส่วนเพื่อนผมนี่นะ ส่วนเพื่อนผมกำลังโดน เออ และคุณลอยหลัง <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอด เรียบร้อย Easter egg หวานเจี๊ยบ ทุกคน แบบเนี้ยหน้าตาผมอะหวานเจี๊ยบ อ่ะ มาดูที่ซิดเพราะคุณดี ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีของอะไรมาใหม่เลยอะ เศร้ามากเลยอะ แล้วก็มันมีแพ็คใหม่นะ เป็นแพ็คแบบสามเก้าเก้าเองอะ โอ้ เป็นของตกแต่งสุดชุดแบบนี้เลยนะ เป็น limited ด้วย I think ฉันคิดว่าพวกเราต้องการ celebratory disco นะ เอาไหมล่ะพี่ชายเดี๋ยวผมให้ นี่ ผมมีให้นะ เอาไหมอืม นี่นะเป็น Shockwave Disco Celebrity อ๋อ เป็นของต่างๆนะทุกคนตรงนี้ เฮ้ย รางวัลอันท้ายนี่มันคือเมล็ด Ember Lily นะ เฮ้ย มีแบบไข่ ไข่เขาเรียกว่าไข่อันเก่าด้วยอะ เนี่ยของอันใหม่นะ ผมไม่รู้อะว่าผมจะหาเขาเรียกว่าผลไม้ที่มันเป็นแบบได้จากไหนอะ หรือก็คืออันที่มาจากการติด pollinate หรือเปล่าอะ อืม ลองหาจากต้นถั่วหน่อยดิ Summer ก็คือร้อนอบอ้าวใช่ไหม ครับเนี่ย เฮ้ยนี่หรือเปล่าต้นแอปเปิล เออติดแค่ pollinate คือหาไม่เจอทุกคนเลยผลที่มันติดอันเนี้ย สร้างฝั่งของอันนี้นะ มันน่าจะมาทุกๆชั่วโมงใช่ไหม น่าจะเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็มีความพยายามอย่างมากเลยในการจะเอา โอ้ยมีไหมครับเนี่ย ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องใช้ Harvest Tool นะ มา เรามาดูกันตรง summer อืม <laughs> ผมนี่แบบโอ้โหอ๋อ เป็นคล้ายๆกระหล่ำปีอะ Cauliflower seed เอ้ยมี banana <laughs> กล้วย มีกล้วยขาย กล้วยขายทุกคน กล้วยขาย ตรงนี้นะครับก็โอ้ยค้างค้างมี crafter seed pack อีกอันนะครับเอามาเปิดเลยเลื่อนซากุระออกะครับ แบบโอเบอร์เชิบเชิบเชิบเก็บ โอเค ไม่มีเนาะ S U M อืมมันกลายเป็นเซอร์วีผมไปแล้วเอ้ย นี่ไง ออก ออกเต็มเลย เจ้าต้น sugar apple อะนะพ่อ
อือฮึ
เต็มเลย เต็มเลย ลูกใหญ่ ดกดกใหญ่มาก ออกเยอะแฮะ ลูกดกมากอะ sugar apple อะทุกคน
พ่อกำลังปลูกกล้วย
<laughs> กล้วย ผมพยายามหาอันไหนที่มันเป็น summer อะมันไม่มีเลยอะเอ้ยลืมไปดูตามฝั่งของเขาเรียกว่าอะไรนะที่ gear shop เลยใช่ เริ่มมาควรไปดูที่ gear shop
มันมีแผแผงอะไรอยู่อันนึง
โอ้ my goodness ดิโก้เซเลบริตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง Thank you all again ถ้าไม่อยู่นี่ไม่รู้นะ ใช่ไหมนี่ไง It's ready to go you ready to go skibidi นี่ไง นี่ไง เป็น Trainer Mirror เพิ่มมาแค่อย่างเดียวนะ เป็นระดับ mythical Training Mirror ฮะ อืมทุกคนทุกคน ปิดไว้อย่าดูนะอย่าดูอันนี้ไม่ดีไม่ดีคือมันมันเป็นผู้หญิงอะใช่ไหมพ่อในเกม Roblox มันมันเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเป็นตัวละครใช่ไหม มันไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้าไม่โหลด <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปคุยอย่าไปดูอะไรมากนะทุกคน อืมเราจะกลับสวนเรานะโอเค เรียบร้อยทีนี้ก็ไม่เห็นละ อืม โอเคดิสโก้หมด อารมณ์หมดจด แต่ผมไม่รู้นะว่าไอ้เจ้า summer อะไรนั่นน่ะมันคืออะไรกันแน่นะทุกคน ชึบชึบชึบโอ้ยติดโอ้ย โอเคแล้วเราก็มาดูนะว่า coconut โพ อือฮึแล้วก็เอามาขายนะ ถ้าเกิดมันไม่มี summer ชึบขายไปได้ร้อยกว่าล้านนะ Watermelon ก็ยังอยู่นะทุกคน แต่ pumpkin ไม่อยู่แล้วกลายเป็น green apple seed แทนเอ้ยแต่ green apple seed ก็มาจริงๆนะใช่ไหมพ่อผมคือภูมิอะคิดว่าแบบเอ๊ะมันก็น่าจะมี green apple seed นี่ก็คือแบบ green เนี่ยเป็นแอปเปิลอะ แต่ถ้าดูจากของรางวัลนะช่วงแรกไม่คุ้มเลยแบบขาดทุนอะใครแรกอะช่วงหลังโคตรคุ้มอะมีแบบเป็นเออสีขาวๆอันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้ยได้ anti bee egg มา อืม เห็นของที่มันออกแล้วแบบบอกเลยคำเดียวว่าเกลือมาก เอ้ยน้องหมาขุดได้อะไรน่ะ แต่ผมติดผมไปไม่ได้ โอ้ยน้องหมาน้องหมาขุดได้อะไรอะเอาไหม ไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้น โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวผมนั้นทำงาน โอ้ย ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่ก็สำหรับใครที่ชอบอัปเดตใหม่ก็ อืมก็พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันว่ารู้สึกยังไงกับอัปเดตใหม่สำหรับผมขัดหูขัดตามากเจ้าทอมแกโดนแน่ทอมแอนเจอรี่ <laughs> แบบไม่รู้สึกชอบอ่ะอืมแบบอืม คือว่ายังไงดีอ่ะ ต้นถั่วตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะใช่ไหมพ่อใครที่ไม่มีต้นถั่วก็คือตามนั้นอ่ะก็รอปีหน้าด้วยกันปีหน้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาไหมคุณแซมหรือแซมบอกลาก่อนนะทุกคน bye bye หลังจากนั้นก็ได้มารู้อีกทีก็คือกลายเป็นอยู่เขาเออเราก็ไปพบเขาอีกทีในที่วัดแล้ว เขาแบบขึ้นเมรุเรียบร้อย <laughs> แบบนี้ไม่เอานะใช่ไหมแบบคนที่แบบอยากได้ต้นถั่วแทบจะ ตายเนี่ยคือแบบเนี่ยเศร้าเลยอะหงอยเลยอะใช่ไหมครับอืม ก็ bye bye ทุกคน bye bye